สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี วันนี้เจอกันที่มุกดาหารพี่น้องเอ้ย เอาไอ้ขี้งัว เอาปุ๋ยฝุ่นมาใส่ไอ้สวนยางไว้พี่น้อง เพราะว่าขี้งัวกะ เขาว่ามันมันอาจจะเป็นเชื้อราเออกะก็เลยต้องมีเทคนิคในการใส่เออเราก็ต้องใส่ตอนที่มันแห้งๆแบบนี้เนาะ เออก็คลิปนี้เจอกันที่มุกดาหารเด้อพี่น้องเด้อ มาเลาะ มาเลาะเบิ่งสวนยางนี่แหละ เออมาวันนี้ <laughs> แล้วก็เอ้ยมาเมื่อวานพูดผิด <laughs> มาเมื่อวานแล้วก็จะกลับวันนี้ คือเอาเอาขี้วัวมาใส่เสร็จปุ๊บกะ สิกลับเลยนะเออกะ มาเบิ่งสวนยางพร้อมแหละ เออก็ราคายางตอนนี้ก็ อยู่มุกดาหารนี่ สามสิบบาทพี่น้องเออราคาสามสิบบาท เออก็แนวโน้มนี่ก็ยัง ยังทรงๆตัวพี่น้องเออยังยังไม่ขึ้นยังไม่ลง เออนี่ผมผมกองไว้แบบนี้พี่น้อง เห็นบ่ผมกองเป็นจุดเป็นจุดแบบนี้ไว้นี่ เห็นไหม เนี่ยเนี่ยกองไว้ กองไว้แบบนี้เอาเออมันมันจะ มันจะได้บ่หมดเร็วให้มันค่อยๆกิน ให้มันค่อยๆกินไป ทีละนิดทีละหน่อย <laughs> ถ้าเราไปเทกระจายนี่ มันมันมันจะได้กินทั่วถุงเกินไป <laughs> มันสิเปลืองนะให้มันค่อยๆกินเออก็ กินน้อยๆแต่ว่ากินนานๆนั่นแหละเนาะก็คือ หลักการใส่ปุ๋ย ของพืชทุกชนิดนี่แหละ ก็คือใส่ ใส่น้อยๆแต่ใส่บ่อยๆอันนี้ก็เหมือนกัน เราไม่มีเวลาเราก็ ใส่เป็นกองๆเอาให้มันให้มันกินค่อยๆกินทีละน้อยๆแต่ว่ากินนานๆเพราะว่าถ้าเราเทกระจายยาวไปพู้นเลยนี่มันมันสิ มันสิได้กินทั่วถึงจนเกินไปนะเออย้านมันโพดปุ๋ยพี่น้อง มันพอยางพารานี่ ถ้ามันโพดปุ๋ยหรือว่ามันดีเกินไปนี่ต้นมันสิโก่งต้นมันสิแอ่นพี่น้องเออบัดลมมานี่ย้านย้านมันหักนะเออ ก็คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายเด้อพี่น้องเด้อเออมา พูดถึง ราคายางเออเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอ้ย เออเปลี่ยนบรรยากาศก็หลังจากที่ <laughs> อยู่ทางไอ้บุรีรัมย์ก็ แห้งแล้งเนาะเออนี่มามุกดาหารก็ ก็ยังแห้งแล้งอยู่แต่ก็ยังดีที่ยังมีป่ายางคือว่านั่นแหละเนาะ เออ ก็คือแนวโน้มนี่ แนวโน้มยางพารานี่ ผมว่าปีนี้นี่ ปีนี้เนี่ยมันมันเหมือนทรงๆตัวนะผมคิดว่านะเพราะว่าปกติแล้วนี่ ปีที่แล้วนี่ที่มันช่วงมันเป็นราคานี่มันมันเหมือนมันจะเริ่มดีดขึ้นเรื่อยๆเออมันมันสิเริ่มขยับขึ้น ทีละห้าสิบสตางค์ทีละบาทขยับขึ้นเรื่อยๆแต่ปีนี้นี่ คือหลายสวนเขาก็ก็ปิดหน้ายางไปก็ ก็หลายสวนพี่น้องของผมก็ปิดหน้ายางแล้วเออแต่อันนี้สวนนี้เป็นเป็นของไอ้ เป็นของพี่สาวนี่เขาก็ยังบ่ทันได้ปิดเขาก็ยังกรีดอยู่ เขาบอกว่าจะกรีดไปจนมันบ่ออกพู้นล่ะว่าซั้น <laughs> ก็จักแนวใดอืม แต่ราคายางนี่ ปีนี้นี่ไม่ขยับพี่น้องเออเพราะว่าปกติแล้วนี่ ทุกปีนี่ ทุกๆปีนี่คือ ราคายางนี่ถ้า เริ่มใกล้จะใกล้จะไอ้ปิดหน้ายางนี่ก็คือช่วงช่วงเดือนนี้แหละเออช่วงเดือนกุมภานี่แหละเออยางมันสิเริ่มขยับขึ้น เออแต่อันนี้นี่คือไม่ไม่ขยับขึ้นเลยเป็นนิ่งๆยังไงไม่รู้เออเป็นนิ่งๆยังไงไม่รู้เออก็เลยว่า มารูปแบบใดน้อปีนี้วะเออ ก็เป็นหวั่นๆอยู่เออแต่ก็ไม่เป็นไรผมคิดว่า คือราคายางในในในปัจจุบันนี้นี่ คือ ยี่สิบบาทเอ่อยี่สิบยี่สิบห้าบาทนี่ก็ ผมคิดว่าถ้าถ้ากรีดเองนี่มันมันก็ยังพอได้นะเออยี่สิบเอ้ยอย่าให้อย่าให้ต่ำกว่ายี่สิบห้าแล้วกัน เออยี่สิบห้าถึงสามสิบบาทนี่อยู่เรทๆเนี่ยนะ ผมว่ามันมันมันพอพออยู่ได้นะ เออแต่ถ้า สิบกว่าบาทเหมือนหลายปีที่ผ่านมาแบบนั้นมันก็มันก็บ่ไหว <laughs> เพราะว่าหลายคนก็ตัดยางโค่นยางทิ้งนะพี่น้องเพราะว่ามัน มันสิบเอ็ดสิบสองบาทมันมันก็โอ้มันก็เกินเนาะ เออมัน คือค่าปุ๋ยยังจะไม่ได้นะ มันก็เลยคนเขาก็เลยโค่นยางทิ้งก็หลายสวนพี่น้องเออหลายปีที่ผ่านมานะ เออ แต่คนที่โค่น ถิ่มไปแล้วก็ตอนนี้ก็ หลายคนก็เสียดายเออผมไม่ได้ไปคุยด้วยก็โอ้ยเสียดาย เออก็คือว่าเนาะคือ ราคายางราคาสินค้าทางการเกษตรนี่ ไม่ว่าจะเป็น ข้าวอ้อย ยางพาราหรือว่ามันสำปะหลังหรือว่าข้าวโพดหรืออิหยังก็แล้วแต่นี่ สินค้า ไอ้พืชเศรษฐกิจนี่มันมันมัน มันอิงกับไอ้ เขาเอกเขาเรียกว่ามันอิงกับการเมืองพี่น้องเออมันอิงกับการเมืองเออข้าวอ้อย ยางพารามันสำปะหลังนี่อิหยังซุมนี้น่ะสินค้าทางการเกษตรพืชเศรษฐกิจ สามสี่ ชนิดเนี่ย เออมันอิงกับอิงกับการเมืองพี่น้องคือถ้าการเมืองเขาเอาใจใส่ เออเกี่ยวกับไอ้เกษตรกรเกี่ยวกับราคาสินค้าทางการเกษตรนี่ มันก็จะสินค้าทางการเกษตรมันก็มันก็จะราคาดีนะพี่น้องเออแต่ถ้ายุคไหนสมัยไหนที่ รัฐบาลเขาไม่ได้เห็นความสำคัญของเกษตรกรเออหรือว่าไม่ได้เอาใจใส่เออเกี่ยวกับราคาสินค้าทางการเกษตรนะ ปีนั้นเนี่ยมันก็มันก็จะไม่เป็นราคาพี่น้อง เออบางคนก็อาจจะบอกว่าโอ้มันมันไม่เกี่ยวกับรัฐบาลหรอกเออมันเกี่ยวกับไอ้แนวโน้มตลาดโลก คือพี่น้องผมผมอยากบอกว่าคือ คือถ้า รัฐบาลเขาเอาใจใส่จริงๆเนี่ย ถึงตลาดโลกอ่ะราคามันจะซบเซาน่ะอย่างน้อยๆนี่ เออถ้ารัฐบาลยุคไหนที่เขาเอาใจใส่เนี่ยเขาก็จะมีมาตรการออกมาพี่น้องเพื่ออะไรเพื่อที่จะพยุงพี่น้องเพื่อที่จะพยุงราคาให้ให้มันให้มันอยู่ได้ไม่ให้มันขาดทุนไปมากกว่านี้นะพี่น้องว่าง่ายก็คืออย่างน้อยๆเขาก็มี เขาเรียกว่าอหย่างนะมีนโยบายเออเพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกรอหย่างประมาณนั้นเออไม่ใช่ว่า จะอิงแต่ตลาดโลกอย่างเดียวเออเพราะว่าถ้าไปอิงแต่ตลาดโลกอย่างเดียวนี่ ก็ตายสิแม่นบ่เกษตรกรก็ได้แม่นบ่เออเพราะฉะนั้นนี่ พืชเศรษฐกิจสาม สี่ ห้าชนิดเนี่ย มันก็เลยต้องต้องต้องอยู่อยู่กับการเมืองพี่น้องอยู่กับการเมืองเป็นหลักเลยเออเพราะฉะนั้นนี่ สิเลือกรัฐบาลหรือว่าสิเลือกสสหรือหรือเลือกนายกหรือว่าอิหยังก็แล้วแต่เนี่ยตอนเลือกตั้งเนี่ย เราก็ต้องดูนโยบายพี่น้องเออว่า นโยบายแต่ละพรรคนี่มันมันมันเฮ็ดเกี่ยวกับเกษตรบ่เกษตรสิได้ประโยชน์หยังบ่เออหรือว่า หรือว่าไอ้ประชาชนเราเนี่ยมันจะได้ประโยชน์จริงไหมไม่ใช่ว่า สร้างนโยบายยกเมฆมาแล้วเนี่ยสุดท้ายก็ ทำไม่ได้เนี่ยแบบนั้นมันก็ มันก็เราก็ต้องพิจารณาพี่น้องเอออีกอีกสี่สมัยต่อข้างหน้าอีกสองสมัยหรือว่าคือว่าละสี่ปีเลือกทีหนึ่งเนาะเออสมัยข้างหน้าเนี่ยเราเราสิเลือกต่อบ่เออแม่นบ่ คือมันมันผมว่ามันมันต้องเบิ่งต้องดูความซื่อสัตย์นั่นแหละเออเพราะว่า ถ้า คือคนระดับระดับผู้บริหารน่ะเนาะเราจะมาพูดแบบ โกหกตอแหลไปวันๆเนี่ยมันมันก็ มันก็เป็นมันมันไม่น่าเชื่อถือน่ะเนาะเออคือสสเนี่ย เขาเข้าไปหาบริหารระดับประเทศเนี่ยเพราะฉะนั้นนี่ คำพูด กับ การปฏิบัตินี่มันมันต้อง มันต้องตรงกันพี่น้องเออปากจะต้องตรงกับใจเออไม่ใช่มาขี้ตั๋วเออมาตั๋วหาเสียงให้ไปกาให้ซื่อๆมันมันแบบนั้นมันก็ เราก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะเนาะเออ ก็คือจั่งเขาบอกว่าหยังนะ ตอแหลตอแหลน่ะเออพูดอีกอย่างทำอีกอย่าง แบบนั้นมันก็ หมดความน่าเชื่อถือเออคือกันกับไอ้ คนทั่วไปนี่แหละพี่น้องถ้าคนไหนโกหกปิ้นป้อนกะล่อนตอแหลนี่ เราจะเชื่อใจเขาไหมเราจะไว้ใจเขาไหมล่ะแม่นบ่ล่ะคือเพราะฉะนั้นนี่รัฐบาลก็เหมือนกันเออรัฐบาลก็เหมือนกันเออยุคไหนสมัยไหนที่เรา เขาประกาศนโยบายอีกแบบหนึ่งอืมแต่พอเข้าไปทำเนี่ยทำอีกแบบหนึ่งมันมันก็ มันก็สมควรบ่ที่เราสมัยหน้าเราสิเลือกต่อไปแม่นบ่ล่ะเราก็ต้องพิจารณาจุดนี้เออเพราะว่าบางคนบอกว่าโอ๊ยเลือกเลือกเลือกไปเถอะเออมัน ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราหรอกมันเกี่ยวเด้พี่น้องเกี่ยวเด้เออเพราะว่าหยังเพราะว่า นโยบายนี่มันมากระทบประชาชนอยู่แล้วพี่น้อง เออ เขาเฮ็ดอิหยังก็ตาม ไม่ว่าแต่เขาจะเฮ็ดนโยบายอิหยังก็แล้วแต่ เออ มันกระทบกับเราโดยตรงอยู่แล้ว เออ ไม่กระทบทางตรงก็ทางอ้อม เออ ตราบใดที่เรายังเป็นประชาชนคนไทยนี่ ถ้าเราเลือกสสเข้าไปนี่ เขาเฮ็ดนโยบายเอาหยังออกมานะมันกระทบเฮาหมดนั่นแหละ เออ ไม่ว่าจะมากหรือน้อยทางตรงทางอ้อม ยังไงก็กระทบ เออ เพราะฉะนั้นนี่ เวลาเลือกตั้งมีหยังก็ต้องต้องพิจารณาดูดีๆพี่น้อง เออ พิจารณาเบิ่งดีๆ ดูเอาเอาประโยชน์ของเราเป็นหลักอะเอาประโยชน์ของตัวเฮานี่แหละ เออ อย่าไปบอกว่าประโยชน์ของคนทั้งประเทศเถาะ เออ เอาเป็นว่าประโยชน์ของตัวเรานี่แหละ เออ เฮาได้ประโยชน์อิหยังแหน่ เออ ภาพรวมมันเป็นยังไง เออ ภาคส่วนตัวมันเป็นแนวใดต้องคิดพิจารณาพี่น้อง เออ เพราะว่า ถ้าเราเลือกผิดแล้วนี่ โอ้ย เราอาจจะ <laughs> มันมันสี่ปีพู้นน่ะ มันสิได้แก้ตัวอีกอะเนาะ เออ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้แล้วกันพี่น้อง เออ เกษตรก็มันก็มีแค่แบบนี้แหละ มันอิงกับการเมืองพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นนี่ เกษตรกรเนี่ยเขาเขาจึงเวลาเลือกตั้งนี่ พรรคไหนที่ให้ความสำคัญเกษตรกรน่ะจึงจึงได้คะแนนได้คะแนนล้นหลาม เออ เพราะว่าเกษตรกรส่วนมากในประเทศไทยมันเยอะไงพี่น้อง เออ ถ้าพรรคไหนที่มีนโยบายที่ไม่ไม่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเกษตรกรก็พรรคนั้นก็อาจอาจอาจสิได้คะแนนเสียงหน่อยคือว่าเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย เดินพูดบ่นไปเรื่อยเปื่อย อาจจะไม่มีสาระเด้อพี่น้องเด้อมาเลาะเบิ่งสวนยางพร้อมแหละเออเอาขี้งัวมาใส่แถวนี้บ่ทันได้ใส่อยู่นี่ อ่ะโอเคครับผม ประมาณนี้เล่าสู่กันฟังสวัสดีครับผม